สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่หน้าวัดมหาธาตุกันทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะเป็น พระธาตุนครพนมนะทุกคนนะ ประจำจังหวัดนครพนม ก็อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแอดจะพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศไอ้ภายในวัดกันนะว่าเป็นยังไงทุกคน บรรยากาศสวยมากเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระข้างในกันทุกคน รอบเย็นวันนี้ เนี่ยรอรถอยู่ <laughs> อยู่ไอ้ กำลังจะข้ามถนนไปทุกคน อ่ะวิ่ง อ่ะเข้ามาเข้ามาทุกคนเข้ามา ดูบรรยากาศภายในวัดกัน อันนี้ก็บรรยากาศภายในหน้าวัดนะทุกคนนะ นี่ก็เป็น ไอ องค์พระธาตุนครพนม ประจำอำเภอเมืองนครพนมทุกคน วันนี้ก็ได้กลับมาทำบุญที่จังหวัดนครพนมก็ขับรถผ่านหลังจากไปทานข้าวก็ เข้ามาทำคลิปให้ FC ดู เนี่ยใครที่มาเที่ยวนครพนมก็ คือเที่ยวจากลานพญาศรีตนคราชเสร็จก็ปุ๊บก็มาแวะตรงวัด มหาธาตุได้ทุกคนก็จะมีองค์พระธาตุนคร ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับทุกคน ถ้าใครบอกว่าพระธาตุนครอยู่ตรงไหนก็คืออยู่วัดมหาธาตุทุกคน อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เดี๋ยวจะพาทุกคนดูรอบๆแต่เราเคยเข้ามาทำคลิปครั้งหนึ่งแล้วครับทุกคนแต่เราก็กลับมาทำให้ทุกคนดูอีก คือนานๆทีได้กลับมาบ้านเกิดก็จะพามาดูบรรยากาศโดยรอบครับทุกคน ว่าเป็นยังไงให้ทุกคนดู สวยงามทุกคนสวยงามประดิษฐานสวยงามมากอันนี้ก็จะเป็นประจำอำเภอเมือง นครพนมนะถ่ายทุกคนดู เป็นยอดๆอย่างนี้เลย และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมีพญานาค สองตนนะทุกคนนะประดิษฐาน เข้ามาไหว้พระขอพรกันได้ทุกคน มาทำบุญที่นครพนมก็เข้ามากราบไหว้สักการะบูชากันได้ ตรงลานนี้ก็จะอยู่ด้านข้างนะทุกคนนะ ถ้า ขององค์พระธาตุ กราบไหว้สักการะบูชา คลิปนี้ที่ลูกหลานทำก็ขอให้ดังๆปังๆมียอด ไลค์ยอดคนดูเยอะๆ ใครที่มาเที่ยวนครพนมแล้วก็อย่าลืมแวะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาได้นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้ว ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะพาดูองค์พระธาตุกันนะครับว่าเป็นยังไง ประดิษฐานสวยงามมากทุกคน ไหว้พระขอพรก่อน บรรยากาศ ครั้งที่สองละ ข้างหลังน่าจะมีงานขาวดำทุกคน สวยงามมาก ถ้าเลยไปอีกก็จะเป็นวัดพระอินทร์แปลงทุกคน อันนี้ให้ดูตัวโบสถ์ก่อน คือซึ่งสมัยตอนเด็กๆเนี่ย ไอแอดอะได้มาเรียนไอ เขาเรียกอะไรอะ พุทธศาสนาหรืออะไรนี่แหละที่เรียนวันอาทิตย์น่ะก็เคยขึ้นไป กราบไหว้บนโบสถ์นี้แล้วก็ เรียนจบทำโทเลยนะ แอดเรียนจบทำโทเลยนะที่นี่อ่ะ ก็จะ ให้ทุกคนดู รับชมกันทุกคนสวยๆงามๆเลยทุกคนดู กราบไหว้ขอพรกันนะทุกคนนะ อันนี้คืออยู่ตรงหน้า พระธาตุเลยครับ คือมาทีไรก็แบบอบอุ่นอะทุกคนแบบ คือ ที่อยากจะทำคลิปให้ทุกคนดูอะคือเรามาทุกครั้งเราอบอุ่นเราแบบ บอกไม่ถูกอะทุกคนดู อยากให้ทุกคนดูองค์พระธาตุใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ระลึกอธิษฐาน ขอพรได้เลยนะทุกคนนะถึงว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้มานครพนมก็ให้ทุกคนมีโชคมีลาภแล้วก็ค่อยมากันก็ได้ องค์หน้าวัด ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะทุกคน แอดก็จะพยายามให้ทุกคนดูทุกมุม ชอบมากเลยแอดมีรู้สึกแบบมีความผูกพันอะตั้งแต่เด็กอะพอมาเรียนพระพุทธศาสนาที่ตรงนี้ไงทุกคน แอดนะก็เลยชอบ ก็เลยอยากให้ FC ทุกคนนะเห็นแล้วก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวจังหวัดนครพนมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าถ้ามาเที่ยวนครพนมแล้วจะต้องไปตรงไหนอะไรยังไง แอดก็พยายามถ่ายทอดบ้าน ถ่ายทำให้ทุกคนดูว่าบ้านเกิดของแอดน่ะคือมีอะไรที่น่าเที่ยวบ้างที่จะสามารถแนะนำให้กับ คนที่อยู่ทาง YouTube ได้รู้ได้เห็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ทำอย่างนี้ก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ต่างประเทศไม่ค่อยได้มาก็ให้เขาเห็นบรรยากาศว่า เป็นยังไง สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูเดี๋ยวจะพาดูมุมนอกวัดดูว่าเข้ามาข้างในแล้วจะสวยขนาดไหนเพราะว่า คือมาทุกครั้งอบอุ่นอ่ะทุกคนอิ่มเอิบอ่ะ แม่ผู้ใหญ่อิ่มเอิบมากจริงๆ เดี๋ยวจะพาเจอันนี้ก็เป็นมุมหน้าวัดนะทุกคนนะ พอแม่ผู้ใหญ่ก็จะหามุมที่ สวยๆทุกคนดูนี่ก็เดินออกมาตรงริมโขง ริมแม่น้ำโขงก็น่าดูนะทุกคนบรรยากาศร่มรื่นอ่ะ ให้ทุกคนเห็นมุมไกลๆสวยๆงามๆเลย นี่คือเป็นตัวองค์ พระธาตุนคร ตัวเนี้ย ประจำวันเกิดอะไรไม่รู้ว่า ถ้าจำไม่ผิดวันพุธหรือวันอะไรนี่แหละพี่ เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้ ลืมแต่รู้มันจำไม่ได้ทุกคนขอโทษที เนี่ยอาจจะให้ดูนะอ่ะใครที่ดู คือกลับมาบ้านเกิดทีไรขับรถผ่านหรือว่าได้มาทำคลิปรู้สึกเหมือนอบอุ่นเหมือนมันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอ่ะทุกคนคือหลงไหลกับวัดแห่งนี้อ่ะเหมือนเคยมีความผูกพัน อ่ะก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะได้ดูแล้วก็อธิษฐานว่าเนี่ย ตรงเส้นริมโขงเลยนะทุกคนนะถ้าขับ ออกมาจากตรงองค์พญาศรีตนคราชก็ตรงมาเลย ก็จะแวะริมโขงก็แวะไหว้สักการะบูชากันได้ทำบุญกันได้ทุกคนเสริมเป็นสิริมงคลนี่แอดให้แล้วก็อธิษฐานกันนะ เนี่ย ให้ดูใครที่มาก็อย่าลืมแวะมาทำบุญที่วัดมหาธาตุกันจังหวัดนครพนมทุกคนก็จะมีองค์พระธาตุนคร ประดิษฐานอยู่ที่ตรงนี้ ภูมิใจมากเลยที่ได้นำเสนอให้ FC ทุกท่านได้ดูมันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจนะ เนี่ย ภาพสวยงามมากทุกคน อ่ะใครที่ได้รับชมนี้แหละได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะทุกคนนะดันๆให้ช่วยกันหน่อยนะก็จะได้แบบมีกำลังใจในการทำผลงานในคลิปครั้งต่อไปให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับทุกคนพรุ่งนี้ก็จะมีการไปถ่ายคลิปอีกหลายๆสถานที่ให้เพื่อนๆดูนะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะ